สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่ากิตติทัศน์ยกศาลสั่งจำคุกปริญคดีตัวอย่างเตือนสติยับยั้งชั่งใจ เนื้อหาใจความนะครับ กิตติทัศน์ชัยประสิทธิ์ซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระและก็เป็นอาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมสอนพิเศษด้านปรัชญาการเมือง กิตติทัศน์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับ โดยมีเนื้อหาบอกว่า ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำพิพากษาให้จำคุกนายปริญญ์พานิชภักดิ์ซึ่งเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากคดีละเมิดทางเพศหญิงสาว2รายรวม2คดีจำคุก2ปีและจำคุก2ปี8เดือนโดยไม่รอลงอาญา นี่เป็นคดีตัวอย่างนะครับคดีนี้ ที่ทำให้หลายต่อหลายคนเนี่ยต้องยับยั้งชั่งใจแล้วก็ระวังตัวให้มากขึ้นกับการกระทำอะไรที่อาจจะไปละเมิดกับผู้อื่นนะครับ